พับจีในคอมตอนนี้มี Lamborghini ให้สร้างนะครับ คือในมือถือนี่มีนานแล้วใช่ไหมแต่ว่าในคอมเพิ่งมาครับ ค่าตัวก็ประมาณ สามหมื่น บาทคุณผู้ชมนี่ได้แค่รถโง
ถ้าเปิดรถมาเลยต้องใช้จีคอยสร้างอีกนี่ยังเซ็งเลย
่ๆเออ ถ้าใช้เงินอีกนี่มีใส่เลย อันนี้แค่ได้ตัวรถเปล่าๆนะ ถ้าอยากจะได้สีของรถอีกเนี่ย จ่ายเท่าอีกหนึ่งคันเต็มๆ หมดตูด
เข้ามาแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสี่คนในเกมที่ดีที่สุดในโลกกับเกม พับจี อีกแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะครับก็เลยเอาเกมนี้มาเล่นเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวกูไม่หาเองวะ
เก็บ
ทุกคนทุกคนดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกฝูงควายเนี่ยมาดูรถหรูดู
เฮ้ย
นี่รถหร
โอ้ค้างเลย
ู
รถหรูเออ
ค้างแล้ว
เฮ้ยรถรถกูเองอะ
ค้างไปแล้ว
ไปเลยไปเก็ต ไปโชว์ให้โลกเขารู้ว่า เราอวดรวยอวดรวยในชีวิตจริงไม่ได้ก็คืออวดรวยในเกมกูทุกคนชนแม่งเลยพวกจน
เออเกมกูค้างไปแล้วอ่ะ
เอาละ
แม่งมาไอทีแม่งขึ้นเครื่องบินกันแล้วอ่ะ
ลงไหนดีอะไอ้ที่ว่านั่นถ้าปกติที่เราลงก็คือบ้านใหม่ใช่ไหมบ้าน
มันที่คนหลักร้อย
เนี่ยคือลงนี่แชมป์อ่ะลงนี่แชมป์เลย
เก่าเราเจ๊งอ่าอ่าได้ได้ได้นี่ไม่มีคนลงเลยดิเฮ้ยโอ้โห
อ้าว
เดี๋ยวนะขวาแคมป์อัลฟาปะ
คนลงหมู่บ้านหน้า
อัลฟามีคน
เออไกลๆนู่นเลย
จริงแต่ว่า เราแชมป์มาแล้วอะ
เออ mark ไม่ได้จริงๆด้วยเมาส์กลางเสียว่ะ
อะไรโอเค
เออเมาส์กลางเสียจริงด้วย อ้าว
ของยี่ห้ออะไรดีอะสปอนเซอร์ก็จะเข้ากันตรงนี้แหละ
ยังไงก็จะเล่นแต่ยี่ห้อนี้เพราะ macro มันโหดที่สุดแล้ว เป็นเมาส์ที่ดีที่สุดในโลกแล้ว
<laughs>
แค่ลูกกลิ้งมึงก็แพ้แล้วทุกแบรนด์เดี๋ยวนะนี่ใครอยู่หน้าบ้านกูเนี่ย
เฮ้ยใครลงมา
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
มามา เกมบ้านบ้านบ้านซ้ายด้วยบ้านบ้านนั้นมึงแหละบ้านนั่นแหละเออไอ้เหี้ยแล้วมันมาอยู่กับเราได้ไงวะ
มันอยู่ไหน
ฮะ กูได้ยินเสียงก๊อกแก๊กแก๊กแก๊ก โว้ย
ข้างหน้าเราเลยใช่ไหม
เฮ้ยกูกดแท็บพอดีช่วยด้วยมันชักกระสุนอยู่เออแหละยิงค้างไว้ค้างไว้
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
哥们儿救我！
แม่กูปาใส่นะไอ้เหี้ย
哥们儿，我操了！
โอ้มันเปิดไม้ได้เลย
มึงโผล่มาดิไอ้เหี้ย
พ่อมึงไอ้สัตว์เช่าหนีมาเตอเช่าหนีมา
เยอะเสียงไว้โคตรดัง
เช่าหนี เออนั่นแหละมันมันด่ากูไงเมื่อกี้
อันนี้ชื่อฟ้าแล้วมา
อันนี้ชื่อฟ้าแล้วมา
<laughs> แล้วไปถามมันกินข้าวหรือยังทำไมวะ
กลายโกรธเลยถามว่ากินข้าวยัง
มึงพูดได้คำเดียวก็บอกมา ไอจีฟาดแล้วมาเนี่ยพวกเรารู้กันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหี้ย เออกูว่าไปที่อื่นเถอะเรารู้ไม่หมดหรอก
พอแล้วพอแล้วหมดไปเถอะ
แล้วไอ้เหี้ยนั้นตายแล้วใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ไม่ไม่ที่กูยิงเอาไว้อะ
ไม่ตายไม่ตาย
มันคือคนจากหมู่บ้านนี้เว้ยนี่ หมู่บ้านเลขหนึ่งอะ
กูมารู้ก่อนกูไม่รู้อะ เนี่ยมันเพิ่งตายเนี่ยตัวหนึ่ง เฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋าเต็มเลยอะพวกมึงโอ้ยมีพยาบาลสอง เฮ้ย เอ็ม พี ห้า ใครเอา
พักเร็ว
กูเองแล้วกันมีแต่คนบอกว่าโหดมากเลยในปืน เอ็ม พี ห้า เลยเนี่ยแบบซุปเปอร์โหดอะปรึ๊ดปรึ๊ดพูดอยู่คนเดียวอะ
โอ้โห
<laughs>
กูไม่เคยชอบปืนมันเลยนะเว้ยเสียงมันแปลกๆอ่ะ
เนี่ยนะกูยิงโชว์
เออ เอ็ม พี ห้า
โอ้โหมึงดูเสียงดิ
กูไม่เคยชอบมันเลย
แค่เสียงก็แบบตาลิบันแล้วอะ
ต้องตอน
การการลั่นก็ไม่ค่อยดี
ต้องตอนเก็บเสียงนะ
ยังไงนะเบเกต
เก็บเสียงมันจุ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 
เนี่ย เฮ้ยโอ้โหพยาบาลสามอันเก็บไปหน่อย
เฮ้ยเจ็บ
ปืนอะไรอะ
แคนเซอร์
โอ้เราโดนวงบีบแล้วเดี๋ยวเราเอากระบะซิ่งข้างหน้าไปแล้วกัน
คือระเบิด
ไอเจมเอามามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บจะวิ่งไปเอาวงบีบแล้วอ่ะพี่แป๊บนึงดิ มาเอารถก่อนเดี๋ยวเข้าวงไม่ทัน
แม่งเลิกเอาท่า
เฮ้ยคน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 ชิบหายละ
เราโรบอท
ช่วยด้วยกระต๊อบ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 โอ้โหครบตีเลยครบตีเลย
ตายหาคนคนหน้าโดนยิงตายเลยเฮียตรงนี้
อุ้ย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 ตายห่ากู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 ไม่มียาด้วย
กูมี กูจะขับรถอะพวกมึง กูจะขับรถพวกมึงพร้อมยังบูมพร้อมขึ้นปะ
พร้อม
สามสองหนึ่ง เฮ้ยมามามา
พวกมึงกูจะตายกูไม่มียาด้วย
ใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาขึ้นมากัดฟันไว้กัดฟันไว้
รีบขึ้นรีบขึ้นด่วนอืม
โอ
โอ้โห จบเลย
้ โหดโหด ชุบได้อยู่ ไหว นิ่งๆไว้นะอย่าขยับ
เออ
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 คือ อย่าขยับนะ
ไม่มียาแล้วเจมส์กูไม่มีอะไรเลย
มัน มันมาซ้ายพี่แต่กูคิดว่าได้อยู่
เจมส์กูกัดฟันได้
นิ่งไว้นิ่งไว้ กูว่ายังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เดี๋ยวรอบูมรอบูม
<laughs>
<laughs> เออ
อะไร
เออ
ยิงรถไปเลยไหมเราจะได้แบบ
เออคือ
เออ
<laughs>
<laughs> คิดโคตรนาน
เย้แม่ ไอ้เหี้ยมึงเริ่มไว้ โอ้
เฮ้ยมันเอี้ยวตัวหลบเลย
เอ้ยชนได้
เพื่อนมันโดนเพื่อนมันโดนกูชนแล้วไอ้
เย้ย
กูเติมเงินมาเพื่ออะไร
เหี้ยรถกระป๋อง
อ้าวติดลมแล้ว
ก็สมจริงเลยว่ะพวกมึง
พันล้าน
เออจริง อันนี้ราคาพันล้านนะครับในชีวิตจริงอ่ะดูมันมันลุมสมเพศผมเลย ดูดิมันบอกมีมีเงินแล้วโง่
ขับอย่างงี้มึงขวัญใจรถยกแน่นอนไอ้เหี้ย
เครื่องบินถึงแล้วเราต้องลงเลยอะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมันจะลงก่อนเราแบบเมื่อกี้อะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่า เราจะได้ถึงก่อนเนี่ย
ถึงก่อนยิงก่อน
อ่าคนดูฟังแล้วสนอหูเลยเนี่ย ผีตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจตลอดอยู่แล้วล่ะ ไม่เคยโยน
<laughs> เด็กว่าตั้งใจตลกโอ้ยต้องด่านสว่างสว่างอย่างนี้ดิวะ
วัดผมเพิ่ง
นี่อย่างมันนะ ชิป
เราลงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยตรงนี้ล่างข้างตีนเราป่ะหรือว่าตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่ตรงตรงข้างหน้านี่เลย
เดี๋ยวงั้นก็ลง
โอ้ลง
โอ
ลงแคมป์เต็มเลย
้
โหเต็มเลยว่ะเฮ้ยได้ยิงอยู่
บ้านเก่าเราบ้านเก่าเราตี้หนึ่งข้างหลังเราแบบน่าจะสองตี้อ่ะ
เอาแล้วใครลงกับกูเนี่ย
ไม่กูอ่ะแกตรงนี้มี ซี โฟร์ แล้วก็ลูกซอง ไอ พี อ่ะเอาเปล่ามีลูกซอง ไอ พี อ่ะ
เอาลูกซองเหรอ
ผมน่าจะเอาผมน่าจะเอาแค่สี่โม
ได้
โอ้ลูกซองไอพี
<laughs> คนอื่นใช้ไม่ได้แล้วต้องเป็นลูกซอง ไอ พี เท่านั้น มีปืนอะไรให้กูบ้างวะ
คือ คือก็บอกแล้วของเขา
มี เอ็มพี เอ็ม พี ไฟ อ่ะ
เฮ้ยอยากได้อ่ะเฮ้ยตัวนี้เกาะสองสองสองตัวนะ เฮ้ยแล้วก็มีพันท้ายขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่มีเฮียอะไรแล้วเราจะเป็นหน่วยซิลว่ายน้ำไปยิงตรงไอ้แพนั้นไหม
โอ้ เอ็ม พี ไฟ เต็มไปหมดเลย
เมินกูด้วย
กูว่าขับรถเข้าวงดีกว่า
เฮ้ยมันซ้ายกันแล้วว่ะกูกูไปละ
<laughs> เมื่อกี้
โชคโชคดีคนดู
<laughs> เราเราต้องเข้าวงนะ
ไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ
เอ่อบูทแคมป์ก็ได้
ขอแค่ว่ามา
คือตอนนี้กูมีแต่ของแต่งแต่งปืนแต่กูไม่มี scope ด้วยซ้ำ
กูกูมีคูณสี่กับ ปืน เอ็มยี่สิบสี่กู
บูมบูมเอา
ปกป้องมึงเอง
ไอ้นี่ป่ะ นี่
เกิดเราด้วย ไปไปหาพวกเกมดีกว่า
นี่ เฮ้ยมาแล้ววะกำลังเสริม
เราต้องไปหารถอะ
โอ้ยเฮ้ยกูต้องเอาคันใหญ่มาสัตว์เอ้ย
ได้เลย
มันมีแต่มันมีแต่เวสป้า
<laughs>
เราก็วิ่งเข้าวงบางๆไปช่วยกันได้หา
ได้เลย กูไปบ้านหน้ารอนี่นะ ไม่น่ามี
ลาก่อนคนหา
กูดูเองเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูเออไม่มีประตูไม่เปิดประตูไม่เปิด
ลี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 
โอ้ย เอ็ม พี ห้า เค โอ้ย เอ็ม พี นี่มันสามารถแต่งท้าย เอ็ม สี่ ได้ด้วย เชี่ยอย่างโหดเลยดิ ระวังนะ
นี่มันที่คุ้นๆเลยว่ะเหมือนจะแบบ
ใช่ไหมมันเหมือนแบบ
มันจะมันจะจบเราตรงนี้อะไร
ใจนั่นน่ะ
<laughs> เหมือนจะจบตรงนี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะบู
<laughs> เอ้ยเรามาตรงนี้บ่อยไง อย่าไปคิดมากเออเราผ่านตรงนี้บ่อยเออ
แล้วก็ตายไม่เคยรอดเลย แม่งอาถรรพ์วะเหมือนเป็นจุดตายเลยจุดตายกูอีกแล้วเหรอ
<laughs> เขาหัวโล้นด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ booster ตรงนั้นนะบูสแคม
ข้างล่างมีรถอ่ะ
บูสเตอร์
ข้างข้างล่างมีรถอ่ะ
ได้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 
นี่มาดูตาดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่กูได้แลมโบแล้ว
เพี้ยเพี้ยยัดแม่ตรงนี้
<laughs>
ใช้
ไอ้เหี้ยไอ้นั่นไงไอ้เหี้ยไป
skin
ไอ้กูดัง
โอ้เดี๋ยวนี้ skin เลือกได้ด้วยเฮีย โอ
กูดังหานี่ต้องมีคูณให้กูบ้างเลยวะ
้ นั่งได้สองคนอะรถรถกูอะ
ไปเอามาสี่คนไป
เออเราเราก็ไปหาเราไปหาสี่คนเนาะ เพราะว่าวงมันไปไกลมากเลยเจม
ใช่
ได้ได้ได้
รถหรูมาละ
รถหรูอะ
รถราคาแพง
อืม ของแรงอะ
เอาข้ามมาได้แล้วมั้ย
ไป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  เฮ้ยใครโยนอะไรวะ
โอ้ยซีโฟเสียงซีโฟเสียง
ระวังบุม
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ข้างหน้า
เจอละ
มาพี่มาพี่มาพี่
ร้อยห้าสิบหน้ากู หลังหินหลังหิน
ไปแล้วไปแล้ว ล่วง
สวย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะว่าต้องมีอีกนะมันยังล้มอยู่อ่ะ
เหยียบเหยียบแม่งเลยเหยียบแม่งเลย
อืม เฮ้ยมันมีเก็บเสียงด้วย อืมเด้ง <laughs> เลย
หาไม่เจอนะ
โอ้มีคูณหกว่ะ
โอเคโอเค
หารถได้ปะ
เสียง
กูลองไป
กูรูดของแป๊บนึงนะโอ้โหไอ้นี่สามัน
อ๋อแล้วเฮียกูไม่รู้เฮียแล้วล่ะ
จริง ไปเถอะเอาแล้วพีมึงว่ายน้ำเข้ามา
อืม
ไปเก็บไปกับพี่ไป ให้รถมันล่อตีนไปก่อนเสียงมันดัง
ได้ เพราะมึงต้องตรงมาทางนี้นะแล้วก็ซ้าย
ไอ้เหี้ยวงบีบแล้วไม่ไม่ได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยต้องหารถแล้ว
มันเป็น ไม่ไม่ไม่นี่นี่คือนี่คือทางข้ามแล้วเว้ยทางข้ามที่แบบมันมันมันข้ามได้อะ
ตรงนี้ก็มีสะพานข้ามกัน
โอ้โหเสียงกูแม่ง
เจ็บมากอ่ะ
<laughs> เสียงรถกูแบบ
ไป ไปฟอร์รูท
สุด
ว่ากูจะตายคนแรกเลยปะ
ไปไม่ได้ หรือกูก็ไม่รู้
ๆมันน่าจะแบบเล็งตามกูอยู่อะตอนเนี้ย
มันไม่มีรถเลยเหรอวะ
วิ่งทันอยู่ปะ
ทันวิ่งทัน
กูวิ่งด้วยความเร็วแสงอยู่เนี่ย
โอ้ยซีโฟ
ซ้ายมือมี ซี โฟ ระเบิด
<laughs>
ขยันไปไหม ไม่เป็นไรหรอกวงมันยังทนได้
โอ้มันยิงกันยับเลยวะ
กูขึ้นที่สูงมาแอบหลอยมันแป๊บ
มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นมองไม่เห็นกูทิ้งรถเลยนะ รู้ได้แป๊บหนึ่งอะ เอาละวงนี้แหละ ตัดสินแล้วว่ามึงจะได้เล่นหรือมึงจะไม่ได้เล่นมันมีมันมีคนวิ่งตามมาด้วยนะ เพราะว่า มันเพิ่งยิงกัน เฮ้ยสายสาย buggy กำลังวิ่งมา สายบูมเลยสายบูมกู
แม่งไม่อยากสู้เลย
ต้องเอาแล้วบอกว่ามันมาทางกู
ทำไมจอดวะ
จอดอะ
ทำไมจอดวะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะกูกูกินยาอยู่ดูให้กูด้วยดูให้กูด้วย
กูไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันอยู่ไหนอะ
เออกูมองกลับหลังอยู่แป๊บนึงเฮ้ยหลังกู หลังกูเลยหลังกูเลย
ลงลงมาลงมาลงมาเข้าเข้าเข้ามาเข้ามาออกออกวงไปเลยออกวงไปเลย
ลงมาแล้ว เอ่อต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
ออกออกวงไปเลยออกวงไปเลยไม่ต้องสู้
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งกูต้องสู้โทษที
เดี๋ยว
ตายตายตายตัวหนึ่งรอ cover นะรอ cover นะ
กูอยู่
โอ้โหปืนกูแม่งอย่างกากเลยเว้ยพวกมึง
มองไม่เห็นอะไรเลยเจมมองออกไปอะ
ไอเอ็ม เออไม่แต่ว่าปืนกูกากจริง
ไปเหอะไปเหอะรีบไปเหอะรีบไปเหอะ
ไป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  ไอ้ด่านนี้มันมีวงแดงด้วยวะ
มีนะเราเคยโดนอยู่นะกูจำได้
ใช่เหรออ๋อเออเออใช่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 
มันพูดท้าทายอะไรสักอย่างแล้วก็ไปวันตี้เลย
จำได้ละ <laughs> เราโดนแบบซ้ำซากเลยนะ
กับมอท่าสุดแม่นกูเลย ใกล้
<laughs>
ใกล้ๆเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยอยู่ใกล้วงแวะยิงเลยเนี่ย
วันนี้ซัดกันหลายตี้เลยเนี่ย
ข้างบนอ่ะกูว่าข้างบนเนี่ย
ก็จะศัตรูกัน
เออ ขึ้นบนขึ้นบนกัน
โหแม่งรอบทิศทาง
ข้างหน้านี่แหละ
มาอีหลอบเดิมแล้วแน่ๆเฮ้ยข้างหน้าเลย
เฮ้ยมีมีมันข้างหน้าข้างหน้ามันปาแสงใส่กันเลย
ถือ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 ปืนกลไว้นะ
กูกูถือปืนกลอยู่
โหนี่เพิ่งยิงสไนกันเลย อืม เฮ้ยเจอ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 บนมอไซค์บนมอไซค์ โอ้นิดเดียวว่ะนิดเดียวว่ะ เฮ้ยสวย เฮ้ยโทษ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 
อุ้ยเฮ้ยโทษกู
โป๊ะโป๊ะอ้าวเรียบร้อย ทีหน้ามึงระวังมันแต่มันขับรถหนีให้ตัวเดียวเออเฮ้ย
เดี๋ยวแล้วกูแล้ว ข้างหน้ากูหน้า
ไอ้ตัวไอ้
มีมีมี
กูหน้ากู
ตัวไอ้ตัวตัว อุ้ยเชี่ยเข้าหัวด้วย โดนซ้ำเลยสัตว์
อ้าว เฮ้ยกูขอโทษ โอ้โห ขอบวงพอดีว่ะ
เฮ้ย คนมามีคนมา
กูซ้อนมึงอยู่อะ
คนมาตรงกูเลย
ซ้ายหรือขวา
ล่วงล่วง
สวยสวยเอ้ยพี่พี่หิวไว้นะหิวไว้หิวไว้ ตายเลยปะไม่ใช่ใช่ปะ
ตายเลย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 
เฮ้ย
คนละพวก
เฮ้ยกูหมอบกูหมอบแป๊บกูหมอบแป๊บ
ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนเราไม่รู้ กูหมอบอยู่กูหมอบอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยไปเกต
โอ้โดนลูดว่ะ
ยังไงฮะตายตายตาย
ตายเลยเหรอ
เออ
ในในในศพกูมีในศพกูมียาเยอะ
กูกูกู โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
เอาไปหมดเลย แล้วก็มีคูณหกอยู่ในสไน
อืม เฮ้ย ไปเกตมันมีอีกตัวปะ
ไม่รู้ไม่ได้ยินเลยผม
มันถ้ามันตายเลยก็หมดแล้วปะ
ไม่กูได้ยินเสียงแซกมานิดนึงเอ้ยปั่นจักรยานไอ้เฉย
กูไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันอยู่ไหน
เดี๋ยวขวาขวาขวา
โอ้ยโดน
เอ้ย
ไม่ตายวะโดนแต่ไม่ตาย
ไอสัตว์กูได้ยินเสียงแซกมันต้องแบบใช้ฟังก์ชันกระโดดแน่นอน พี่บูมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมาหาคนนึงไม่เจอ
ช่างแม่งปะวะ
มันไปแล้วเหรอ
เออกูก็ไม่รู้อะแต่กู
รูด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 ของไปหมดแล้วรีบไป
เออ เฮ้ยมีมีคนยิงควันมีคนยิงควัน งั้นงั้นเราวิ่งขวาเลยปะ ไปเก็ตยิงใครอะ
ไม่ผมไม่ได้ยินพี่พี่ยิง
เฮีย
กูกู
มาร์กเลยพี่ อ๋อกูเห็นละ
มาร์กไม่ได้เพื่อนกูมาร์กไม่ได้
เห็นละกูเห็นละ ระวังหลังนะระวังหลังนะ เราวิ่งออกขวาก่อนปะเราสิบวิวงบีบแล้วอะมึงเล็งขวาไว้ก่อนได้ปะ
เฮ้ยในบ้านเจมในบ้านเจมในบ้านบ้านซ้ายบ้านซ้ายในนั้นแหละในนั้นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ในรูแหละเออนั่นแหละนั่นแหละมันมันอยู่ในนั้นแหละเออในนั้นแหละ
ในบ้านเลยใช่ปะ
มันมันอยู่ประตูขวา
โอเค เอาไงวะใครมีระเบิดตู้มปะ
เชี่ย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 ช่วยกูด้วย
กู
กดกดไว้พี่ยิงกดไว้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 
เชี่ยเชี่ยแม่งที่กูโคตรเหี้ยเลย กูโดนยิงเต็มหัวเลยเหี้ย
ชุบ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  เอ่ออย่าอย่าวิ่งขึ้นไปนะ
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อกกูน็อกมาได้อย่าอย่าอย่าขึ้นลงมาลงมาลงมาพี่ลงมา
โอเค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 
เออมัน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 ชาร์จขวามันชาร์จขวาไปเกตเห็นปะ ขวามีตี้หนึ่งอ่ะแบบฟูฟูเลยนะ
วงมาแล้ววงมาแล้วนะเว้ย
เออขวามีตี้หนึ่งขวามีตี้หนึ่ง
เจ็บเจ็บเลย ข้างล่างมีรถด้วย
กูไม่ค่อยอยากอยู่ตรงนี้เลยว่ะ
เหี้ยเฮ้ยแม่งโอ้โหเต็มเลยลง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 
ลงได้ปะลงได้ปะ วิ่งเข้าหินได้ปะ
พยายามอยู่
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ถอยถอยอยู่ตรงนี้ถอยอยู่ตรงนี้ในในบ้านในบ้านมีบ้านด้านหลังเกมตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยหลัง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  โอเคโอเค
สองหลังนี่เลยมีสองหลังเลย อย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้ตายตายตาย
ตายตายตาย พวกมึงขึ้นรถปะพวกมึงขึ้นรถปะ
บ้านหลังนั้นเคลียร์แล้วนะ
เฮียไอ้กูเบ้งไม่ทันละ
พวกมึงขึ้นรถก่อนปะ
เดี๋ยวกูกูรอยิงไอ้เฮียคนในบ้าน เดี๋ยวไม่มีละ
เออ เออกูเราเราต้องขับรถไปปะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
รถรถอยู่ทางกูรถอยู่ทางกูเออไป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 นี่นี่นี่
<coughs> อ่าไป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  ไอ้เฮียรถนั่งหลังโคตรเราอันตรายเลยอ่ะ
เฮ้ยเออเออเออได้อยู่ได้อยู่ ไปเกตมันวิ่งวิ่งวิ่งข้างหน้านะทิศทิศร้อยห้า เฉยเฮ้ยมันอยู่ซ้ายเราเลยมันอยู่ซ้ายเราเลย
อีกด้านหนึ่งก็มีอ่ะทำไงอ่ะ
ซ้ายซ้ายเราซ้ายเราสัสสัสแป๊บนึง
ต้องหาที่ปั๊มยา
แต่เราเจ็บมากแล้วข้างบนนี้กูว่ามี
ตายหงละ
ตายโหง
เออไหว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 ตรงนี้ หลบไว้หลบไว้หลบไว้มันมันเล็งมาจากข้างบนด้วยข้างหลังด้วย เข้าบ้านก่อนปะหรือไง ฮิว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 
อุ้ยเฮีย แม่งข้างบนหัวเลยบนหัวเราเลยทุบได้
โอเค อุ้ยหัว
โอ้โหเฮีย
โอ้ย
ลั่นเบเกตชุบได้ <laughs> เบเกตมีควันเบาเบเกตมีควันเบา
กูว่าโดนหย่อนแล้วล่ะ
นี่
มันยิงรถให้ระเบิด
น้องกวนเนียน
เออเราเนียนอยู่ปล่อยปล่อยกูให้กูไปให้กูไปทางของกู
เฮ้ยเสียงอะไร
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไอเสียงปิ๊บเมื่อกี้คืออะไร
ปิ๊บคือคือนิวเคลียร์
พลิกคือซีโฟเลย
แล้วเราทำไง
ก็
ทำไงอะ
เฮ้ยชุบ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 
ทำใจไงพี่
มันมันปิ๊บแล้วเออกูไม่ไหวแล้วพี่กูต้องไปกูขอโทษพี่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วชุบได้ชุบได้ชุบได้
ไอเบเกต
แม่งเอ้
มันแปดสี่โมตรงนั้นอ่ะให้กูทำไงอ่ะ
ย
อื
เออเสียงยังดังเลย
ม
<laughs> มันรอบตัวตรงนั้นก็เลยแบบซีโฟเลยแล้วกัน
Free Fire เลย <laughs> กูไปแล้วเฮีย กูขอโทษพี่ <laughs> กูขอโทษ กูมัน กูมันเห็นแก่ตัว ตอนนี้คือแบบ กูแย่มากอะเมื่อกี้กูแบบไม่น่าฝืนเลยไม่น่าขับมาให้แบบพวกมึงตายเลยวะ
เราน่าจะวิ่งไปนะตั้งแต่แรกอะไม่ได้เอารถมาเลย กูก็บอกอยู่ว่ารถมันอันตรายมากเลยรถสภาพอย่างเฮี้ยเฮี้ยอย่างเงี้ย ครับมันหาไม่เจอชนะละ
ถ้าอยู่ในบ้านแล้วตีมันแตกแยกกัน
เออจริง
คนละสองคนหนึ่งคนสองคนเนี่ยพอได้ลุ้นนี่ถ้าแม่งสามัคคีกันสี่ตัวเต็มตัวตาย
โอ้ย
ยังแม่แต่ยังดัง
โอ้
ใกล้เข้ามาแล้วด้วย
แม่งรู้พิกัด เออ คือ
โอ้เจมึงตาย
เออมึง
สภาพแบบนี้มึงตายแน่
อะ
เฮ้ยไปด้วยเออเอาไปไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไอ้ควายเอ้ย
ไอสถานะอมตะ
เออ แม่งได้ยินเสียงงี้กูว่ามึงตายแน่แม่งซ้ายขวาหน้าหลัง
สถานะอมตะ พับถ้าเป็นพับจีไลท์แล้วมึงเอาไปได้แล้วไอ้เหี้ย
เออมันแม่งยังอึดเลยแม่งซ้ำไม่ตายด้วยอะไรวะโอ้มันลุมกินโต๊ะกูใหญ่เลยกูเซ็ง